สวัสดีทุกคนวันนี้มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะอาจจะตกใจเอ๊ะทำไมไพ่เยอะจังเลยมาดามก็วันนี้ก็จะมากับคลิปที่อาจจะไม่ได้ยาวมากนะคะก็เลยมีกองไพ่ให้เลือกเยอะว่าใน6เดือนนี้ พรที่เราไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ เราจะได้สมปรารถนาใน6เดือนนี้ไหมหรืออาจจะต้องรอไปก่อนอารมณ์ประมาณนี้นะคะเนื่องด้วยช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่เนาะบางคนก็ไปไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะจ๊ะยังไงก็เป็นดวงโดยรวมดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะอันนี้กองที่1กองที่2กองที่3กองที่4กองที่5กองที่6เลือกพรเนี่ยถามเหมือนเรื่องละกองก็ได้ บางคนอาจจะดูหลายกองก็ได้ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ1 2 3 4 5 6นะจ๊ะแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้าแล้วค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่1นะคะตั้งสมาธิไว้เกี่ยวกับเรื่องที่เราขอพรอะไรอย่างเงี้ยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่าเฮ้ยใน6เดือนนี้จะถึงคิวเราไหมเราจะได้ตามคำขอเราจะได้ สมประสงค์สมดังปรารถนาในสิ่งที่เราหมายปองไว้หรือเปล่าที่ไปขอเขาไว้หรือเปล่านะจ๊ะ ยังไงก็เป็นดวงโดยรวมเนาะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะอ่ะมาดูกันซิ ว่าเราจะได้สมดังปรารถนาไหม เหมือนคนกองนี้รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากอะเนาะคำขอพรของเราในใจลึกๆเหมือนเราก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกเหมือนอาจฉันอาจจะขอเยอะไปอาจจะแบบว่าเฮ้ยคิวเยอะอาจจะยังไม่ถึงคิวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ หรือพระแม่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ cancel your order อะไรอย่างเงี้ยหรือตอนขอพรอะมีลมพัดมาวูบหนึ่งจริงๆไม่ใช่ว่าเขารับรู้จริงๆเขาถอนหายใจก็ได้ <laughs> อันนี้ขำๆ เอามาดูกันซิว่า พรที่เราขอจะได้สมหวังสมดังปรารถนาไหมนะจ๊ะ คนกองนี้คนที่เลือกกองนี้เอาบอกเลยนะจ๊ะเรารู้สึกว่าสิ่งที่คุณขอบางคนไม่รู้สิจากหน้าไพ่เรารู้สึกว่าเด่นในเรื่องของการเงินการงานอาจจะมีความรักปนมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็ถ้าเกิดขอจากเรื่องของ โชคลาภอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าค่อนข้างน้อยหรืออาจจะได้มาเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆอาจจะไม่ได้มาเป็นก้อนใหญ่ที่คุณต้องการนะคะเรารู้สึกว่าอุปสรรคก็คืออาจจะต้องเป็นเงินที่คุณต้องลงมือลงแรงในการใช้กำลังใช้หัวคิด ใช้ความสามารถในการหามามากกว่านะถ้าเกิดจะได้เงินจากที่คุณหวังนะคะในกองนี้เรารู้สึกว่ามันเด่นในเรื่องของการเงินหรือถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักหรือเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาเรารู้สึกว่ากองนี้มันอาจจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะช่วยได้เล็กๆน้อยๆอาจจะมาช่วยได้ไม่เยอะแล้วก็คนกองนี้อาจจะแบบว่าขอเยอะอะนึกออกไหมเวลาไปไหว้แล้วไม่ได้ขอแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งขอครอบจักรวาลอะ ดังนั้นอาจจะได้อย่างนู่นนิดอย่างนี้หน่อยอย่างเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะ แต่คนกองนี้เรารู้สึกว่าณตอนนี้หลังจากนี้อาจจะทำอะไรค่อนข้างราบรื่นมากขึ้นในการติดต่อผู้คนในการสื่อสารหรือมีคนเมตตาอุปถัมภ์เรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเด่นไปในเรื่องนั้นมากขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเรื่องของการเงินก้อนใหญ่เรื่องของการงานที่มีความมั่นคงเรารู้สึกว่าตัวเราก็ต้องสู้ ก็ต้องฝ่าฟันก็ต้องไปให้ถึงจากสิ่งที่เราหมายมั่นปั้นมือไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวเราให้ระวังเรื่องของการปฏิเสธโอกาสที่จะเข้ามานะคะใน6เดือนนี้โอกาสดีๆอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ดูให้ดีดูให้รอบคอบนะจ๊ะ แล้วก็ช่วงนี้คือถ้าอยากทำอะไรก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆลงมือค่อยๆดูไปอย่าเพิ่งไปคิดเยอะอย่าเพิ่งไปคิดมากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโอกาสที่จะได้ตามที่เราหวังตามที่เราขออะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะน้อยอยู่ใน6เดือนนี้แต่ถ้าจะได้ก็ออกมาแบบเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะสำหรับคนกองที่1นะจ๊ะยังไงก็ไม่ต้องไปซีเรียสดวงโดยรวมเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่างน้อยก็มุ่งมั่นใช้ชีวิตกันต่อไปนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเช้า มาถึงกองที่2นะจ๊ะตั้งสมาธินะมาดามหยิบไม่ผิดกองนะคะ บางคนก็อาจจะเอ๊ะพระแม่ cancel หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ cancel order ฉันหรือยังนาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ดูกันขำๆนะว่าใน6เดือนนี้เราจะได้ พรที่เราเคยขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราไปไหว้ไปอะไรอย่างเงี้ยไปมูเนี่ยหรือเปล่าหรือได้มาแบบลักษณะไหนอะไรยังไงนะจ๊ะ เอามาดูกัน ดูคำขำๆนะเธอเพื่อความบันเทิงไม่ต้องไปซีเรียสนะคะว่าคนกองนี้จะได้ไหมใน6เดือนนอกจากวันนี้นะคะ คนกองนี้ค่อนข้างคิดเยอะค่อนข้างคิดหนักแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยมันคงอาจจะยังไม่ถึงคิวก็ได้มาดามมันมีความพลังงานด้านลบอะเนาะพลังงานเรื่องของการแบบว่าเอ้ยฉันจะได้ตามสิ่งที่ฉันขอเหรอมันอาจจะดูเป็นไปไม่ได้มันอาจจะดูแบบว่าเฮ้ยจะได้เหรออะไรอย่างเงี้ยคิดเยอะคิดมากแล้วก็คิดว่าบางทีพระแม่ cancel หรือแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ย บางทีบางคนก็ขอก็รู้นะว่าขอเกินตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากขอเนาะไหนๆก็อุตส่าห์ได้ไปไหว้ได้ไปมูอะไรอย่างเงี้ย เอามาดูสิว่าจะได้หรือเปล่า7ดาบนะจ๊ะมาเลยนะจ๊ะ7ไม้10ดาบดาบค่อนข้างเยอะนะคนกองนี้อ่ะฉันจับขาดไป1ใบนะจ๊ะ คนกองนี้ ฉันบอกเลยแม้ว่าจะเป็นไม้จะเป็นดาบจะเป็นอุปสรรคเยอะเรารู้สึกว่าอุปสรรคทั้งหลายแหละอาจจะมาจากความคิดด้านลบของเราการที่ไม่ลงมือทำหรือจริงๆชีวิตคนเรามันมีอุปสรรคให้เราไขว่คว้าให้เราสู้อะเนาะชีวิตมันต้องสู้สู้ไปแล้วก็ชีวิตก็สู้กลับอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอุปสรรคบางอย่างแต่เรารู้สึกว่าเป็นอุปสรรคที่เขาวางหมากให้เธอได้เติบโตให้เธอได้แก้ปัญหาให้เธอได้รู้จักปัญหาให้เธอรู้จักสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตเรื่องนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือการเงินการงานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาอยากให้เธอเติบโตขึ้นจากมุมมองเดินๆจากชีวิตในรูปแบบเดิมบางทีเราก็เหนื่อยเนาะ แต่ก็อย่างว่าแหละคนเรามันมีบททดสอบแบบฝึกหัดไม่เหมือนกัน ยังไงคนเราก็ต้องเจอในสิ่งที่เราผิดหวัง ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าคุณจะขอเรื่องอะไร เรารู้สึกว่าคุณอาจจะท้อแท้ใจ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดหวังเหมือนไพ่ใบเนี้ย คงจะไม่ได้แล้วหมดหวังแล้วอะไรอย่างเงี้ยท้อแท้ตายอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของอุปสรรคบางคนอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การขึ้นลงขึ้นศาลได้ บางคนเรื่องเกี่ยวกับการงานเนาะอย่าเรื่องเงินก้อนเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะมีอุปสรรคแตกต่างกันไปแต่ละคนมีเรื่องราวให้เราเข้ามาแก้ไข ให้เราสู้ฝ่าฟัน แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว เรารู้สึกว่าเมื่อตัวเราอะเริ่ม happy กับชีวิตมากขึ้น เริ่มมีความสุขกับการที่เราอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว หรือดูแลตัวเองได้โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยดูมีความพร้อมบางอย่างได้ เรารู้สึกว่าสิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามา คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณขอนะคะแต่ว่า ให้บอกไว้เลยนะ คนกองนี้ให้ระวังนิดนึงของเรื่องของการตัดสินใจ เรื่องของความคิดชั่ววูบบางอย่าง อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสได้ บางที สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาส่งมาให้แล้ว เช่น สมมติว่าธรรมดามาดาไม่ดูเรื่องหวยเนาะเช่นแบบว่าลอตเตอรี่อ่ะหรือว่าเลขเนี่ยมันอยู่ในหัวแล้วแหละ หรือไม่ก็ลอตเตอรี่ใบนั้นกำลังยืนคิดอยู่ว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อหรือเลขนั้นแบบว่าเราไม่ได้ซื้อไปซื้อเลขอื่น อาจจะพลาดตรงเนี้ยแล้วบังเอิญมันออกเลขนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือบางคนเรื่องของความรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะส่งโอกาสบางอย่างมา แล้วช่วงเวลานั้นเราอาจจะแบบว่าด้วยความหรือด้วยความแบบน้องๆแน้งๆของเราเนี่ยมันทำให้เราแบบว่าปฏิเสธบางอย่างไปแล้วอาจจะทำให้เราพลาดได้เหมือนกันนะคะยังไงให้ระวังความคิด หรือระวังพลาดโอกาสต่างๆ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้เรารู้สึกว่ามีโอกาสที่จะได้สมดังปรารถนานะบอกเลยนะคนกองนี้ อย่าเพิ่งคิดลบ อย่าเพิ่งคิดเยอะ อย่าเพิ่งคิดมาก ยังไงก็ต้องได้เขาบอกอย่างนี้ฉันจะส่งมาให้เธอยังไงก็ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่า มันต้องเจออุปสรรคก่อน มันต้องเจอปัญหาก่อนจะต้องเจอเรื่องราวที่มันไม่ค่อยโอเคก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะได้ เรารู้สึกว่าแนวโน้มใน 6 เดือนนี้คนกองนี้มีโอกาสได้ประมาณ 80% เลยล่ะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลยนะจ๊ะค่อนข้างที่จะ happy ใครเลือกกองสองบางเนี่ย happy happy แม้ว่าจะดูเหนื่อยนะไพ่ใบอื่นๆเหนื่อยนะแต่ไพ่ใบสรุปดี เราก็รู้สึกว่าชีวิตมันก็ต้องฟันฝ่าเนาะยังไงก็ขอคนกองนี้เจอเรื่องราวดีๆเข้ามาไวๆนะคะ วันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชียวค่ะมาถึงกองที่3มาดูซิว่าใครที่เลือกกองนี้บ้างตั้งสมาธิไว้ได้เลยกับสิ่งที่คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นึกถึงหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก็ได้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ cancel your order อะไรอย่างงี้ของฉันใช่ไหมอะไรเงี้ย order ฉันยังไม่ได้โดน cancel ใช่ไหมยังไม่ได้โดนตีกลับใช่ไหม หรือสายลมที่วูบพัดมาเนี่ยไม่ใช่การถอนหายใจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่หรือเปล่า <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะคะ มาดูมาว่าใน6 เดือนนี้คนกองนี้จะได้พรหรือจะได้สิ่งที่ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสายมูที่คุณมูไว้ไหมนะเป็นการดูโดยรวมดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ขอ5 ใบ 6 ใบสิ จริงๆคนกองนี้ค่อนข้างที่จะชิลนะได้ก็ดีไม่ได้ก็ดีออกในใจเหมือนจริงๆแล้วเหมือนแบบว่าเวลาไปแล้วก็เห็นเขาขอกันก็เลยขอก็ได้นะสำหรับบางคนนะพลังงานค่อนข้างที่จะเยอะนะเหมือนไม่ได้จริงจังกับการมูสักเท่าไหร่ไม่ได้แบบว่าออกแนวซีเรียสว่าเฮ้ยต้องได้ฉันต้องเชื่อฉันต้องแบบว่าเต็มที่ 100% ออกแนวชิลๆได้ก็ดีไม่ได้ก็ดีไปไหว้ก็เหมือนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ย บางทีบางคนไปเพื่อมุ่งมั่นนึกออกไหมแต่คนกองนี้บอกว่าก็ถือว่าไปเที่ยวแล้วก็ไปไหว้ขอพรอะไรอย่างเงี้ยออกแนวชิวๆมาช้าก็ดีมาเร็วก็ดีหรือจะไม่มาก็ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยออกแนวแบบว่าไม่ได้ไปซีเรียสกับคำขอพรของตัวเองสักเท่าไหร่ หรือไม่ก็ช่วงที่ขอก็อาจจะแบบว่าไม่ได้จริงจังอะเนาะ <laughs> มาดูซิได้6ดาบ ได้5ไม้บางคนเรารู้สึกว่าอาจจะมีลึกๆอ่ะไม่เชื่อเรื่องของการขอพรด้วยซ้ำไม่เชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างด้วยซ้ำว่าจะให้ได้เหรอตามสมปรารถนาจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าเหมือนมีคนต่อคิวเยอะแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้เป็นคนสำคัญไม่ได้เป็นคนที่ว่า มุ่งมั่นศรัทธาเขาสักขนาดนั้นเหมือนแบบว่าถ้าเป็นลูกศิษย์ก็เป็นคนที่อยู่ปลายโคตรโคตรไปแถวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเห็นตัวตนฉันเหรออะไรอย่างเงี้ยได้ยินเสียงฉันเหรออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคนกองเนี้ยเหมือนไม่ค่อยเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่ว่า เธอ ไอคนที่มันไม่ได้มุ่งมั่นบางทีมันขอไม่ได้คิดอะไรอ่ะเรารู้สึกว่าโอกาสที่จะได้อ่ะจริงๆมีไหมมี แม้ว่าคุณจะไม่เชื่อแม้ว่าคุณจะไม่ได้ซีเรียสหรือว่าไม่ได้จริงจังในตอนที่ขอไม่ได้แบบว่ามูมากหรือว่าบูชาอะไรขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าเนี่ย แม้ว่าเกินไปบ้างเนาะไพ่ กองอื่นไม่รู้เห็นไหม เรามองว่าคุณจะได้ตามสิ่งที่คุณขออยู่แต่ว่ามันต้องอยู่ที่แต้มบาปแต้มบุญอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรการทำตัวของคุณด้วยว่าเฮ้ยถ้าคุณอะ ทำตัวดีทำตัวน่ารักด้วยความที่มันขึ้นจัดเมนสรุปอะเนาะคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณขอมากขึ้นตาม step บางคนก็อาจจะได้ 20-30% บางคนก็ได้ถึง 80-90% อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่การ ทำตัวอยู่ที่การแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแนวทางชีวิตของตัวเองด้วย บาปบุญคุณโทษที่เคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกำลังจะอยู่ในสมุดหนังหมาหรือเปล่ากำลังคิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยว่า บวกลบคูณหารแล้วจะได้มาสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามองว่าสิ่งที่คุณขอแม้ว่าคุณจะไม่ได้ซีเรียสไม่ว่าจะจริงจังไม่ได้จริงจังสักเท่าไหร่แต่รู้สึกว่ามีโอกาสที่จะได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ว่าได้ตามแต้มบุญนะเนาะโดนตัดทอนไปบ้างโดนบวกเพิ่มไปบ้างก็แล้วแต่ของบางคนนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเรารู้สึกว่าอย่างที่คุณก็รู้อยู่ในคนกองนี้ว่าคุณก็ต้องช่วยเหลือตัวเองมากที่สุดนะ แล้วคนกองนี้ให้ระวังไว้หน่อยช่วงนี้อาจจะมีเรื่องการขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ง่ายกับคนในที่ทำงานบางคนบางทีก็ทะเลาะกับลูกค้าลูกน้องเจ้านายอะไรเงี้ยมันมีความขัดแย้งบางทีก็แบบว่าเพื่อนตัวเองก็ได้คนใกล้ตัวคนใกล้ชิดตัวเองเนี่ยมันดูหงุดหงิดใจไปซะทุกอย่างอ่ะช่วงนี้ให้ระวังไว้หน่อยนะคะเรื่องของความหงุดหงิดใจเรื่องของการแบบว่าไม่ค่อยโอเคกับสภาพแวดล้อมรอบข้างแต่จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นไปตามที่คุณขออ่ะคุณก็รู้ว่าส่วนหนึ่งอ่ะตัวเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปด้วยเกินครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถึงจะได้มา แต่คนกองนี้เรามองว่าออกแนวสู้ชีวิตเล็กๆนะยังไงก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ได้ตามแต้มบาปแต้มบุญตัวเองอ่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่มาดูคลิปวันนี้มาดามไปก่อนนะคะขอให้ได้สมปรารถนาในเร็ววันนะจ๊ะคนกองที่3นะคะมาถึงคนกองที่4เนาะ น่าจะถูกกองนะถ้าไม่ถูกกองก็อาจจะต้องเลื่อนกันเองเนาะ <laughs> ระหว่างกองที่4กับกองที่6นี่แหละมาดามกลัวจะสับสนอ่ะ มาดูกันนะคะว่าคนกองที่4นี้คนที่เลือกกองนี้นะใน6เดือนนี้พรที่เราเคยขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เราจะได้สมดังปรารถนาใน6เดือนนับจากวันนี้หรือเปล่านะจ๊ะ ดูกันเพลินๆขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะมาดูว่าออเดอร์เราอ่ะจะถูกจัดส่งแล้วหรือยังนะจ๊ะ หรือว่าโดน cancel ไปแล้วนะจ๊ะ คนกองนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่ฉันทำสิ่งที่ฉันโมสิ่งที่ฉันขอพรฉันต้องได้โดยเฉพาะเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะ นึกถึงเรื่องนั้นค่อนข้างเยอะนะเราไม่รู้ว่าคุณอาจจะโมบอกว่าเฮ้ยฉันจ่ายตังค์ไปเยอะเหมือนกันนะมาดามอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะซีเรียสค่อนข้างที่จะจริงๆจัดเต็มจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบอยู่เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ายังไงโอกาสฉันกำลังจะมาฉันต้องได้ ค่อนข้างมองพลังงานด้านบวกพอสมควรนะคะเรารู้สึกชอบพลังงานคนกองนี้นะ เอามาดูซิคิงเหรียญ เก้าไม้แม้ว่าจะมีบางอย่างก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะมาจริงๆใช่ไหมมีความไม่มั่นใจมั่นอกมั่นใจเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีการคิดเยอะมีการคิดมาก แต่เรารู้สึกว่าคุณจะได้นะ ใน6เดือนนี้โดยเฉพาะเรื่องของการเงินหรือเรื่องของการงานเรื่องของความมั่นคงในชีวิตเรารู้สึกว่าคุณจะได้แต่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการตัดสินใจของคุณด้วยเป็นการที่แบบว่า ตัดสินใจในทิศทางที่จะทำให้มันได้มากขึ้นให้มันทำได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คนกองเนี้ยอย่าคิดเล็กคิดน้อยอย่าคิดเยอะอย่ากังวลใจไปอย่าไปเครียดอะไรเรารู้สึกว่าทำหน้าที่ของเราทำตาม รูปแบบการใช้ชีวิตของเราให้ได้ให้มากขึ้นแล้วก็ตัดสินใจในเรื่องของการเงินถ้าอยากได้เงินเยอะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอาจจะต้องหารายได้เสริมอาจจะต้องขยันมากขึ้นอาจจะต้องทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าคุณจะมีโอกาสได้ไหมเรามองว่ามีโอกาสได้นะคะ มีโอกาสได้ตามสิ่งที่คุณปรารถนาแต่มันอาจจะได้ไม่ได้ครบร้อยหรือไม่ได้เต็มร้อยสักเท่าไหร่หรืออาจจะมาแบบว่า เป็นละลอกละลอกได้ แต่ว่าเรื่องของการเงินเรื่องของการงาน เรื่องของความมั่นคงในชีวิตอ่ะมันจะมีความมั่นคงมากขึ้น จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องราวรูปแบบชีวิตที่มันดูแบบว่าดีมากขึ้นไปในเชิงบวกมากขึ้นนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้สึกว่าคุณก็จะโอเคคุณก็จะรู้สึก happy กับสิ่งที่คุณได้นะ ยังไงก็ได้แต่ว่าบางทีก็อาจจะมาช้าเรารู้สึกว่าบางทีโอ๊ยมากลางปีหน้าเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้พรที่จะขอนะ ยังไงก็ค่อยๆ เขาเรียกว่าอะไรค่อยๆใช้ชีวิตไปแล้วกันไม่ต้องไปซีเรียสนะคะยังไงขอให้คนกองนี้ happy ได้สุขสมหวังกับสิ่งที่คุณปรารถนากับสิ่งที่คุณคิดนะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปซีเรียสอย่าเพิ่งไปคิดลบให้พลังงานด้านบวกดึงดูดสิ่งดีๆของเราไว้ก่อนนะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามไปแล้วนะคะรักทุกคนนะคะขอให้สมหวังในเร็ววันนะจ๊ะวันนี้มาดามไปแล้วจ้าเช้า ดูนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 5 กองนี้นะ มาดูกันว่าใน 6 เดือนนับจากวันนี้พรที่เราเคยขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเราจะได้ไหม สมปรารถนาไหมอะไรเงี้ยออเดอร์ฉันจะถูกจัดส่งแล้วใช่ไหมขึ้นสถานะจัดส่งแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือโดน cancel นะจ๊ะเป็นดวงโดยรวมเนาะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะอ่ะ มาดูกันนะจ๊ะว่าพรที่คุณขอสำหรับคนกองนี้ใน 6 เดือนนี้จะได้สมดังปรารถนาใช่ไหมใช่หรือเปล่า ขอ 6 ใบนะคะ คนกองนี้เรารู้สึกว่าบางทีมันก็มีเซนส์เนาะว่าเฮ้ยมันเหมือนจะได้อะเรารู้สึกว่าดวงเราเปิดหรือดวงเราต้องได้เจอกับอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างดีแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเฝ้าใฝ่ฝันเฝ้าปรารถนาแต่อีกส่วนหนึ่งอะก็จะเป็นเรื่องของการคิดเยอะเรื่องของการคิดมาก เรื่องของการหวั่นไหวง่ายอ่อนไหวง่ายแล้วก็ออกไปแนวแบบว่า มันเหมือนรู้สึกว่าจะได้แต่ก็ชอบไปมองด้านลบว่ามันจะได้หรอมันจะโอเคหรออะไรอย่างเงี้ยให้ระวังความดราม่าระวังการดึงดูดพลังงานด้านลบของตัวเองไว้ด้วยนะจ๊ะ เจ็ดไม้ ดูบางคนรู้สึกว่าคำขออาจจะขอเยอะไปอาจจะดูเหนื่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยดูแบบว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอ แล้วก็รู้สึกว่าแต้มบุญเราอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นหรือเปล่ามาดามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ขอก็คือยิ่งใหญ่อลังการอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็คงแบบไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกมีความคิดนะไม่รู้ว่าคุณขออะไรไม่รู้ว่ามันจะเป็นชิ้นใหญ่หรือว่าเป็นเรื่องราวที่มันดูแบบว่า wonderful อะไรขนาดไหนนะคะเรารู้สึกว่าสิ่งที่คุณขออ่ะคุณก็รู้ว่าบางทีบางอย่างมันก็อยู่ไม่ได้พื้นฐานของความเป็นจริงสักเท่าไหร่แต่คุณก็หวังว่าอย่างน้อยครึ่งนึงก็ยังดีแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยกับที่ขอที่พูดไปเกิดก็ขอเผื่อไว้เกิดโดนหักลบอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางคนนะ แล้วคุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะได้ก็เราอ่ะก็ต้องลงมือเองด้วยอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะช่วยบวกเพิ่ม 5% 10% 20 30 ก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเมตตาให้เราอะไรเงี้ยแต่คุณรู้สึกว่าลึกๆแล้วในใจยังไงเราก็ต้องสู้ชีวิตเองเพื่อไขว่คว้าในสิ่งที่เราหวังไขว่คว้าในสิ่งที่เราอยากได้เข้ามาในชีวิตอะอยู่แล้วเกินครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนกองเนี้ยเรารู้สึกว่า บางครั้งอะขอไปอะก็ไม่ได้มีความมั่นใจว่าเราจะได้อยู่แล้วอะกับความที่แบบที่ขอไปอะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะยังไม่ถึงคิวหรือเปล่า โดน cancel order ไหมสายลมที่พัดมาตอนที่ขอเสร็จอะไรอย่างเงี้ยหรือเสียงดังเนี่ยอาจจะเป็นการถอนหายใจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่า คนกองนี้มันมีความไม่เชื่ออยู่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะได้เราก็ต้องไขว่คว้ามาเองชีวิตเราก็คือเราก็ต้องกำหนดเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีหวังอยู่ยังหวังอยู่ไหมเรารู้สึกว่าลึกๆในใจอ่ะก็ยังมีความหวังอยู่แต่ถามว่าคุณจะได้ไหมเราบอกเลยนะคะว่าคุณก็จะได้นะ ไม่ช้าไม่เร็วใน6เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้อยู่ แต่อาจจะได้ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มที่เต็ม 100% นะเรารู้สึกว่าอาจจะมีการลดหลั่นกันไปบ้าง ขึ้นอยู่กับพฤติกรรม ขึ้นอยู่กับแต้มบุญด้วยนะจ๊ะแต่เรารู้สึกว่าได้ยังไงก็ได้ แล้วก็โดยเฉพาะบางคนขอในเรื่องของความรัก เรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของคนอุปถัมภ์ อันนี้ได้นะ อุปถัมภ์ในที่นี้บางทีเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ติดต่อสื่อสารก็ได้เหมือนกัน เหมือนแบบว่าพูดคุยกับคนอื่นง่ายขึ้น มีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย โอกาสอย่างนั้นน่ะค่อนข้างมาค่อนข้างได้อยู่หรือว่าเป็นเรื่องของความรักในการเปิดโอกาสที่จะได้เจอคนที่เรารู้สึกว่าเราขอตาม list อะได้ไหมได้ แต่ว่าอาจจะได้ไม่ได้เต็มที่เต็ม100 list แต่ว่าบางคนเขียนเป็น100 list เลยอาจจะได้ประมาณแบบ เอาจริงๆนะ50-60ก็ถือว่าหรูแล้วอะไรอารมณ์ประมาณนี้แต่เราว่าได้ไหมได้อยู่ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะคะ แต่อย่าลืมนะมันมีข้อเสียอยู่ด้วยบางทีข้อเสียบางอย่างมันอาจจะโผล่เข้ามาใน list เราด้วยเราบอกเอ๊ะฉันไม่ได้ขอนะมาดามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันก็ไม่มีคนที่เราจะได้ตาม list เต็มที่ 100% หรอกมันก็ต้องมีแบบว่าดีๆเสียๆผสมกันไปอะเนาะโอ้ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ แต่เรารู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องของการงานคุณก็จะได้รับความยุติธรรมจะได้รับการส่งเสริม มากขึ้นนะตามเนื้องานถ้าเกิดคุณเป็นคนดีเป็นคนขยันเขาก็จะเห็นคุณค่าคุณมากขึ้นแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าทำตัวไม่ได้ดีแต่ว่าก็หวังไว้ก่อนเรารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้เห็นอะไรมากมายเพราะว่าคุณก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของคุณให้ดีพอนึกออกปะ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองนี้ยังไงก็ขอให้สมหวัง โดยเร็วนะคะโดยพลันแล้วก็เต็มที่ 100% นะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะคะ มาถึงกองสุดท้ายนะคะว่าพรที่คุณขอ ออเดอร์จะถูกจัดส่งแล้วใช่ไหมใน6เดือนนี้เป็นการดูโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดนะคะว่าออเดอร์เรายังไม่โดนยกเลิกเนาะยังไม่โดน cancel นะอะไรอย่างนี้ มาดูกันนะคะว่าคนกองนี้จะเป็นยังไงบ้าง คนกองนี้รู้สึกเหมือนแบบ ใจหนึ่งอ่ะก็ไม่ค่อยคาดหวังแต่อีกใจหนึ่งก็คาดหวังด้วยความที่มันเป็น Tower อ่ะ บางทีอาจจะ เจอเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องประหลาดใจหรือว่าตอนที่ไปขอพรก็ไปแบบเซอร์ไพรส์ไม่ได้วางแผนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็ได้ไปขออยู่ๆก็ได้ไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ8ไม้อ่ะฮะ9ดาบ ลึกๆก็มีการคิดเยอะคิดมากนะกังวลใจนะ แล้วก็บางคนรู้สึกว่าสิ่งที่ขอมันดูเพ้อฝันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นจริงหรอมันจะโอเคหรอมันจะได้หรอในเรื่องต่างๆเรารู้สึกว่าคนกองนี้คุณจะได้นะในสิ่งที่คุณขอในสิ่งที่คุณหวังนะคะในหลายๆเรื่องเลยกองนี้เด่นทั้งเรื่องของการงานเด่นทั้งเรื่องของการเงินเด่นทั้งเรื่องของความฝันความหวังสิ่งที่คุณอยากให้เกิดอะเด่นอยู่ไม่ใช่ว่าไม่เด่นแล้วคุณรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันดูขอแบบเกินจริงไปอะมันจะได้เหรอไพ่บอกว่าได้นะ คนกองนี้อย่าเพิ่งคิดเยอะอย่าเพิ่งคิดมากการเงินอ่ะมันอาจจะไม่ได้มาแบบเป็นก้อนตุ้มตามแต่มันอาจจะทำให้คุณอ่ะมีความคล่องตัวมากขึ้นมีเงินให้ใช้จ่ายได้มากขึ้นมีเงินได้ support ตัวเองได้มากขึ้นมันอาจจะไม่ได้มาแบบเยอะยับยุบยิบอะไรขนาดนั้นหรือว่าการงานมันอาจจะไม่ได้ดูโล่งใจแบบว่าไม่ได้มีอุปสรรคอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่ามันจะเคลียร์มากขึ้นไหมเคลียร์มากขึ้น อาจจะได้มีการเกณฑ์พัฒนามากขึ้นจะได้ไปมากขึ้นแต่ส่วนหนึ่งก็คือตัวเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะ แล้วก็เรื่องของบางคนขอให้สวยขึ้นหรือเปล่าแบบว่าไปทำศัลยกรรมถามว่าจะสวยขึ้นไหมสวยขึ้นค่ะคนกองนี้บอกเลยว่าคุณจะมีการพัฒนาทั้งรูปร่างแล้วก็สภาวะทางอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะดีมากขึ้นนะ แล้วก็บางคนขอเรื่องของความรักเฝ้าใฝ่ฝันใครสักคนที่จะเข้ามาในชีวิตถามว่าจะได้ไหมได้นะค่อนข้างจะเด่นอยู่นะแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณขอมันดูเป็นไปไม่ได้ มันดูแบบว่าเฮ้ยมันจะโอเคเหรอในลักษณะนั้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าบางทีอาจจะไม่ได้คนคนนั้นบางคนระบุคนนะเนาะที่จะขอบางทีอาจจะไม่ได้คนนั้นนะแต่คุณจะได้ลักษณะบางอย่างที่เหมือนกับเขาหรือนิสัยหรือว่าข้อเด่นๆอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับเขาอะค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ บอกเลยว่าจะได้นะคะแล้วอาจจะได้แบบปุบปับฉับพลันแบบที่คุณก็ไม่คาดคิดด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ก็อยู่ที่แต้มบาปแต้มบุญนะเนาะได้เยอะได้น้อยก็คละเคล้ากันไปนะจ๊ะยังไงก็ขอกองนี้ เขาเรียกว่าอะไร happy มีความสุขไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมาก อยากจะลุยหรืออยากจะทำอะไรก็ให้ลงมือทำได้เลยเพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะก็ต้องเป็นตัวเราอะเนาะถ้าอยู่บ้านเฉยๆหรือว่างานไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ได้มีการเริ่มต้นก็พรที่ขอก็ไม่ได้มีอะไรที่ perfect เกิดขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่ขอต้องเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดจรรยาบรรณไม่ได้ผิดศีลไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรพวกนี้ด้วยนะจริงๆก็ทุกข้อทุกกองที่อ่านมาเนาะต้องไม่ผิดศีลธรรมนะจ๊ะถึงจะได้นะยังไงก็ขอให้ทุกคน happy มีความสุขนะจ๊ะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ ciao.